มาต่อเรื่องฝนฟ้าอากาศกับคุณผู้ชมกันซะก่อนนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์แล้วก็ประกาศเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เป็นฉบับที่4นะครับร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้นะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้มี ฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับดูแผนที่ที่เป็นสีๆเลยครับ
ค่ะ อืม
บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระมัดระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ค่ะ
ดูสีแดงเป็นแถบเลยนะชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
อืม ค่ะ
หลายท่านโพสต์แชร์เฟซบุ๊กว่าแม่พยากรณ์แม่นจริงๆฝนกำลังตกหนักเลยสุราษฎร์ธานีณขณะนี้
อืม นอกนั้นยังมีการแจ้งเตือนนะคะ ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากที่พี่หนองบอกไป
ครับ
รวมถึง ระวังคลื่นลมแรงด้วยนะคะ บริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้ามาหาฝั่ง ส่วนชาวเรือนะคะ บริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ
ครับ
นี่ก็การแจ้งเตือน
ไปดูภาพที่เป็นแผนที่ที่ถัดไปสักภาพหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ภาพก่อนอันนี้ได้ไหมภาพที่เป็นแผนที่เป็นภาคใต้นะอันนี้นะสีเนี้ยนะครับ
ประเทศไทยนี่ค่ะ มีสีแดงด้วยนะคะวันนี้
ทางอันดามันนี้จะเป็นสีเหลือง นะครับยกเว้นสตูลนะ
ค่ะ สตูลเป็นสีขาว
แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนี่นะครับจะเป็นสีแดงก็คือนครศรีธรรมราชนะครับสงขลา แล้วก็จังหวัด
พัทลุงด้วยนะคะพี่หนอม
พัทลุง
ค่ะ
นะที่เป็นสีแดง เพราะฉะนั้น
แล้วก็สีเหลืองก็ปัตตานียะลานราธิวาส
ผมคุยกับทางผู้อำนวยการอุตุนิยมวิทยานครศรีธรรมราชคุณประโมทช่วยบุญชูนะครับก็บอกว่าต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะพี่น้องนะเพราะว่า ฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำมันเต็มตามทุ่งตามท่าตามห้วยหนองคลองบึงแล้วก็ที่รับน้ำเนี่ยมันเต็มอุ้มน้ำเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าตกลงมาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนี่เกิดได้ทันที นะครับฝนสักร้อยกว่านี่ก็ร้อยกว่ามิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีความเป็นไปได้สูงทีเดียวก็ระมัดระวังกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ทางใต้
ค่ะ
ส่วนทางเหนือเนี่ย ทางยอดดอยเป็นไงให้น้องจิมมี่ฮะ
ยอดดอยนะคะวันนี้ตัวเลขมีตัวเลขที่ดอยอินทนนท์มาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเป็นอุณหภูมิค่ะเกิดเหมยขาบด้วยนะคะยอดดอยต่ำสุด5องศานะคะสูงสุด13องศาส่วนกิ่วแม่ปานค่ะต่ำสุด7องศาสูงสุด15องศาที่ทำการต่ำสุด10องศาแล้วก็สูงสุด25
ก่อนหน้านี้เคยต่ำสุดที่ยอดดอยใน4องศานะวันนี้5นะครับไม่ถือว่าต่ำสุดนะตอนนี้นะเคยต่ำสุดแต่ว่าที่ผมเห็นหิมะตกกันเมื่อคืนนี้เตะฟุตบอลที่อังกฤษนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ยี
ม บางสนามนี่เตะไม่ได้ต้องเลื่อนการแข่งขันนะครับบอร์นมัธกับสเปอร์นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับ
ใช่ใช่ค่ะพี่ถนอม
ทีมอะไรเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะกับใครเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืน
เวสต์แฮมโอ้โหสนามขาวโพลนไปหมดเลย
ค่ะ ขนาดมีการ แบบเอาออกแล้วนะพี่หนอมก็ยังเป็นอุปสรรค
ต้องหยุดกวาด ต้องหยุดกวาดแต่ที่เล่าให้ฟังตรงนี้ไม่ต้องการเล่าฟุตบอลผลฟุตบอลนะแต่จากเล่าให้ฟังว่า
<laughs>
หิมะมันตกเร็ว
ใช่ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าปกติมันจะตกช่วงประมาณเดือนธันวาคมนี่มันปลายพฤศจิกายนนี่หิมะมันร่วงหล่นลงมาแล้วเนี่ยนะ
เออ
โอ้โหนี่สภาพของธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
และเราประเทศไทยนี่ดีที่สุด นะครับหิมะก็ไม่มี
อืม
มีร้อนกับฝน
ค่ะ
นะร้อนมากกับร้อนน้อย
อืม
ฝนมากกับฝนน้อยเรามีสองอย่างนะ
ค่ะ
หนาวก็แค่เย็นๆ
ที่สำคัญคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยอย่างที่บอกภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้านะคะ
ครับ
ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตอนล่างของภาคนะคะยอดภูอากาศหนาวภาคตะวันออกก็อากาศเย็นในตอนเช้าค่ะกับมีลมแรงแล้วก็ฝน 10% นะคะของภาคตะวันออกส่วนภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงกรุงเทพปริมณฑลคุณผู้ชมสัมผัสอากาศหนาวเย็นได้ไหมเขาบอกว่าต่ำสุด21องศานะพี่หนอม
ครับ กรุงเทพเหรอ
ใช่เช้านี้
ก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็น่าจะประมาณสัก23 24นะก็กำลังดีอ่ะกรุงเทพนะพอเริ่มพอจะอาบน้ำตอนเช้านี่ก็เริ่มเปิดน้ำอุ่นดีไหม
เย็นสบาย ค่ะ
<laughs> แต่ว่ายังดีกว่ายังดีกว่าปล่อยน้ำ
<laughs> ค่ะ
แรกออกไปก่อนมันเย็นใช่ไหมพอหลังจากนั้นก็น้ำอุ่นๆก็ออกมา
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็สภาพฝนฟ้าอากาศนะครับพอใหญ่ไม่ใหญ่พออุ้ยแม่อุ้ยพอเท้าแม่เท้าดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งภาคอีสานนะคะตอนนี้เป็นจังไดเนาะตื่นเช้าขึ้นมากี้เข่าห่อนๆนะคะจำปลาแดกบองปิ้งซีน
นะ อืม อืม นะ อยู่ทางอีสานเนี่ยผมจำได้นะต้องอากาศเย็นๆนะมือซ้ายนี่ล้วงกระเป๋าไว้มือขวานี่จ้ำข้าวเหนียว
ค่ะ <laughs> อืม
ไปจิ้มกับปลาแดกบองแล้วก็กินอย่างเงี้ยนะ
แซ่บ
อย่างเงี้ยนะใช้กินข้าวมือเดียวนะ
ค่ะ แล้วพี่หนอม
<laughs>
ข้าวใหม่ตอนนี้เอามาทำข้าวหลามเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
โอ้ข้าวใหม่เนี่ย ข้าวเหนียวใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวมีกลับบ้านเดี๋ยวมีกลับบ้านช่วงกลางเดือนเดี๋ยวเอามาฝาก
มีพี่อยู่คนหนึ่งดูรายการอยู่เปล่าเนี่ยเมื่อวานนี้ บอกมาจากชัยภูมิเป็นแฟนรายการเราเนี่ยนะ
ค่ะ
กินข้าวเหนียวใหม่ไหม
โอ
จะส่งมาให้วันว่าสั่นว่าสั่นว่าสั่น <laughs>
้ย วาซันสีส้มมาให้วาซันนี่
ข้าวผมจะเป็นคนที่ชอบข้าวใหม่
ค่ะพี่ถนอม
นะครับมันจะมีความหอมเพราะเราลูกชาวนานี่ นะครับเรารู้เลยว่าพอช่วงฤดูกาลข้าวใหม่ๆเนี่ยนะครับเราอยากกินอยากทานนะครับ
อืม ค่ะ